เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมLEME oD นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ทีมในการ ฟาร์มทองกันเลยนะครับ ที่ในการฟาร์มทองนะครับ ก็ในหอคอยโซกาเลสเลยนะครับ แต่ที่จริงผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเล่นง่ายอยู่นะครับ แต่ว่าก็เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าต้องใช้ทีมอะไรนะ หรือใครที่ไม่มีทีมที่จะใช้ลงนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากได้ ID เกม 7 บาปนะครับ หรือไม่มี ID เล่นนะครับ ทางเราก็มีร้านที่มาแนะนำนะครับ เป็น ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับก็มีรับรหัสเกมด้วยนะครับ แล้วก็มีรหัสดองเพชรด้วยนะ นี่นะครับ แบบราคาแบบ 220 บาทนะครับ ได้ 4,000 เพชรเลยนะ แล้วก็มี ID อื่นๆนะครับ ในเพจนะไปหาดูกันได้นะครับนี่นะ อย่างเช่นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ID ที่ออกแล้วนะครับ หรือเขาก็รับตีนกด้วยนะครับ ลองทักไปสอบถามกันดูกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ก็ใช้ทีมเหมือนผมได้นะครับ นี่ก็จะเป็นชั้นที่ 5 นะครับ นี่เลยนะ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับ ใช้เป็นตัว damage หมู่แรงๆได้เลยนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำเลยนะครับ ผมว่าทีมนี้ก็ดีนะครับ หรือเพื่อนๆยังไงก็ปรับเปลี่ยนลองดูลองใช้กันได้นะครับ นี่ป้านี่ควรมีนะครับ damage แรงมากนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นเมอร์ลินนะครับ เมอร์ลินนี่จะเป็น skill ตีหมู่ 2 ใบเลยนะ ก็ แนะนำเลยนะครับ ถ้ามีก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ แรงนะครับ แล้วก็ มันดีตรงที่แบบว่าเวลาเรา auto นะครับ มันตีหมู่นั้นก็จะโดนทุกตัวเลยนะครับสำหรับเมอร์ลินนะ ดัตนี่ก็เอามาเพราะ ได้ปั้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ มันแรงด้วยนะครับ แล้วก็ทับเรานะครับ จะใช้เป็นบันก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็น เดดพีเอสก็ได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะ นี่นะครับ เดดพีเอสตัวนี้ได้ก็ได้เลยนะครับ นี่นะ เพราะว่าตัวซับเราเอามาใช้แค่เอกลักษณ์นะครับ ใครที่มีทีมอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ หรือจะเอาตัวอื่นก็ได้นะครับ ตัวตีหมู่แรงๆนะครับ เบ็ดแสงก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำเลยนะ ผมว่าทีมนี้น่าจะ ดีนะครับ ดีที่สุดแล้วนะ คิดว่านะครับ เพราะว่ามันแรงนะ โดยเฉพาะปลานะครับ มี skill ตีหมู่แล้วก็ skill ตีเดี่ยวใบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะมีเด้งรอบ2นะครับ ก็เป็นตีหมู่เหมือนกันนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูตีกันเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเป็นแบบ auto นะ อันนี้คือแบบลงแบบ auto ให้ดูเลยนะครับ นี่แหละนะครับ ก็รอนะ กำลังเข้า นี่ก็ลงแบบ auto นะครับ เพื่อนๆลองปรับแต่งทีมได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้นะก็ไม่มีรัดนะครับ รัดนรกนะก็ใช้ตัวอื่นนะ นี่นะครับมันจะจบภายใน3 turn เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยนะ ที่จริงถ้าไม่มี turn นี้นะครับ มันก็จะจบ2 turn นะ แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งนะครับ ใน turn นี้นะ ก็เลยเป็น3 turn นะครับ คือจบใน phase ละ turn เลยนะครับ แต่ขอเรียกว่า turn แล้วกันนะครับ นี่ ดูดิ turn ต่อไปก็เป็น turn สุดท้ายแล้วนะครับ เฟสฟอร์ดนะครับ ที่จริงผมว่ามันก็ไม่ยากนะ แต่ว่าเผื่อใครไม่รู้นะครับ ก็มาแนะนำกันนะครับ ใครที่มี trick อะไรก็แนะนำเพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับ นี่จิ้มไปเลยนะป๋าแรงๆเลย บึ๊บไป นี่นะครับ 800,000 อย่างแรงนะครับ ใครที่ไม่มีก็ควร หามาเล่นนะครับ เพราะมันแรงมากนะครับ นี่นะครับก็จบใน3 turn นะ ในการจบ ต่อ1ครั้งนะครับ ก็จะได้ประมาณ 800,000 นะครับ นี่นะ อันนี้คือชั้นที่5นะครับ เดี๋ยว ลองเล่นอีกสักตาแล้วกันนะครับ อันนี้คือออโต้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเล่นยังไงก็ผ่านนะครับ แค่ว่าจะเร็วจะช้านะครับ ขึ้นอยู่กับทีมของเราด้วยนะ แล้วก็เซตอุปกรณ์นะครับ ลืมบอกนะ คือใส่เป็นโจมตี damage คีทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ออฟรองก็โจมตีป้องกันแล้วก็เลือดนะครับ อันนี้คือเซตที่แบบว่า basic พื้นฐานเลยนะครับ แต่ว่าเมอร์ลินนี่ผมไม่มี เซตโจมตีคีนะก็เลยได้เป็นเลือดป้องกันนะครับมานะ แต่ว่าออฟรองนี่จะเป็นโจมตีป้องกันเลือดนะครับ นี่ก็เข้าสู่ turn ที่2แล้วนะครับ บึ้มไป นี่ก็เป็น turn สุดท้ายแล้วนะครับ ใน turn ที่3นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับเพื่อนๆมีให้ล็อกอินเอา บอส ของอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับของบอสหมานะได้ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าแนะนำเลยนะครับก็เป็น ตัว มันชื่ออะไรนะตัวที่ว่าเอาไว้ตีบอสหมาเดี๋ยวผมพาไปดูนะถ้าแนะนำนะครับคือปลดตัวนั้นเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับหลังจาก จบตอนนี้นะครับ บึ้มไป จบ บึบ นี่นะครับโคตรแรงเลยนะครับ รอบนี้จะได้เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ได้ 89,000 นะต่อรอบเมื่อกี้ รอบนี้ก็ได้ 100,000 นะครับก็ราวๆนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้า drop ดีหน่อยก็จะแสนกว่าๆเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มันมี login ได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ตัวหนึ่งด้วยนะครับ14 วันนะเพื่อนๆก็อย่าลืมไป login กันด้วยนะครับ นี่ถ้าผมพาไปดูเลยนะ คลิกดูตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่นะ14 วันเลยนะครับตรงนี้ ก็ได้อาวุธของหมาตัวหนึ่งเลยนะ แล้วก็ถ้าให้แนะนำนะครับว่าควร คราฟควรทำตัวไหนนะครับ นี่เอามาตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือบอสใหม่นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่าที่มันแจกเป็นของบอสหมานะครับ ถ้าแนะนำเลยนะครับนี่เลื่อนลงไปเลยครับ ครับของตัวนี้เลยนะครับ โดน่านะครับตัวนี้เลยนะ เพราะว่าเอาไว้ตัวเป็นตัวเอาไว้ใช้ตีหมาครับถ้าคราฟนี่จะเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับ ครับตัวโดน่าก่อนนะครับค่อยไปฟาร์มเอาของตัวอื่นนะ ตัวที่2ที่ผมแนะนำเลยนะก็คิงนะครับ ดูดิ เพิ่ม damage นะครับที่ตนเอง สร้างนะครับ 15% แล้วก็เพิ่ม stat พื้นฐานนะครับของอัศวินพวกพ้อง ที่มี ม่านป้องกันนะครับ ที่ตนเองสร้าง 15% นะครับก็ เวลามันสร้างโล่ ขึ้นมาของคิงนะครับมันก็เพิ่ม 15% เลยนะ ก็ตามนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปละ